ครับก็จะมารีวิวตัวซองปืนเจ็ดสามเจ็ดแปดนะครับ ซีรีส์เจ็ดนะครับ ก็คือซองนี้จะเป็นซองติดไฟฉายนะครับเขียนว่าใส่ได้สิบเจ็ด สิบเก้า สามสี่นะครับแต่ว่าความยาวจะเป็นของ Glock สิบเจ็ดนะครับ ซึ่งรอบที่แล้วนะครับก็คือรีวิวไป เป็นปืน ซี แซด พี สิบ ซี นะครับเดี๋ยวขออนุญาตตรวจอาวุธครับ ครับปืนไม่มีกระสุนนะครับ เคลียร์ปืนครับ โอเคครับ ก็สำหรับ ซี แซด พี สิบ ซี นะครับถ้าใส่เข้าไปครับรอบที่แล้วก็คือ มันจะกระตุกเนี่ยครับมันจะจมนะครับแล้วก็คือมันจะไม่ค่อยอยู่นะครับ นี่ครับแล้ว ก็ อย่างที่พี่แบงค์ได้แนะนำนะครับก็คือเราจะใช้ฟองน้ำนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไปในแนวเฉียงเลยนะครับ นี่ครับจะใส่ไปอย่างนี้ครับ ก็จะอยู่อย่างนี้นะครับคราวนี้ พอเราใส่ปืนเข้าไปเนี่ยนะครับ นี่ครับมันก็จะไม่จมนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ก็คือสามารถจิบได้ ไม่จมครับนี่ครับ โอเคครับ ดูครับ นี่ครับแค่ซื้อฟองน้ำนะครับสิบบาทนะครับ นี้จากพี่แบงค์นะครับ